เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ตอน ไข่งู กว่าฝนจะหยุดตก เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็น เบื้องล่างเนืองนองไปด้วยน้ำที่ขังเป็นแอ่ง นอกจากความเฉอะแฉะ ยังมีแมลงและสัตว์เลื้อยคลานที่ไต่ออกมาจากรู แล้วกรูเข้ามาตอมผู้บุกรุก อังคณาร้องกรีดกรีดด้วยความขยะแขยง ฮะ นี่มันตัวอะไรเนี่ย ติดอยู่หลังเท้า พ่อ ช่วยด้วยจ้ะ นี่มันทากนี่ เร็ว อังเกียจมันจ้า หญิงสาวร้องกรีดออกมาด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นทากตัวใหญ่กำลังดูดเลือดจนตัวปิ่ง ผู้ใหญ่บุญเลิศได้จัดการเอาออกโดยเร็ว แล้วก็กำจัดตามกรรมวิธีที่ไม่ให้มันมีชีวิตอยู่ อังคณาถึงกับหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว เมื่อเห็นเลือดไหลทะลักออกมาจากบาดแผล วัดจึงเข้ามาช่วยทำแผลให้แก่เธอโดยเร็ว คุณต้องเอายาทากันทากด้วยนะ ในป่าอย่างนี้มันมีความชื้นมาก ทากก็มีอยู่เยอะ เผลอไม่ได้เป็นต้องโดนมันกัดทันที ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้คุณวัด เห็นทีว่าอังแย่แน่ๆเลย มันน่ากลัวมากเลยนะคะ อังคณาแสดงอาการขยะแขยงออกมาอย่างชัดเจน ผู้ใหญ่บุญเลิศเตรียมหาที่นอนให้แก่บุตรสาว แล้วก็ทิพรดารู้ว่าจะต้องอยู่บนที่สูงเท่านั้นถึงจะปลอดภัย พอจะให้ลูกหาบทำห้างให้นอนนะ มันอาจจะคับแคบไปบ้าง แต่ก็ปลอดภัยดี อังเหนียวตัวค่ะ อยากอาบน้ำจังเลย อังคณาไม่สนใจใดๆ นอกจากจะทำให้ตัวเอง ปราศจากคราบเหนียวเหนอะ เพราะอากาศหลังฝนตก มันอบอ้าว แม้ว่าจะมีไอความเย็นอยู่รายรอบตัวก็ตาม ผู้ใหญ่บุญเลิศลอบถอนใจออกมาเบาๆ รู้ว่าคิดผิดที่ให้บุตรสาวตามมา อาบน้ำที่ไหนล่ะ พ่อยังไม่เห็นลำธารเลย มันต้องมีน้ำขังในแอ่งหินบ้างแหละ น่าพ่อ อย่าบอกนะว่าจะอยู่ในชุดเดิมที่เต็มไปด้วยเหงื่อใครทั้งวันอย่างนี้น่ะ ถ้ามันจำเป็นก็ต้องยอมละ อะไรกันไม่ไหวหรอก อังขอตัวไปดูลาดเลาก่อนละ โดยไม่ฟังคำทัดทานจากผู้เป็นบิดา อังคณาเดินลิ่วๆ เธอสำรวจไปรอบบริเวณที่พัก เวลานั้นลูกหาบกำลังหุงหาอาหาร ซึ่งปรุงกันแบบง่ายๆ ส่วนทิพรดาช่วยพรานทองเก็บผักที่พอจะหาได้ไปประกอบอาหาร เมื่อเห็นอังคณาก้มๆเงยๆมองตามโขดหิน ด้วยท่าทางแปลกๆ เธอถึงกับแปลกใจ อัง หาอะไรคะ หาน้ำจะอาบหน่อย เหนียวตัวเป็นบ้าเลย หญิงสาวตอบ พลางสาวเท้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว กระทั่งสายตาคู่สวย นั้นเบิกกว้างเมื่อเห็นแอ่งน้ำอยู่เบื้องหน้า ด้วยความดีใจจึงวักขึ้นมาลูบใบหน้า รู้สึกสดชื่นมาก สองมือกอบน้ำขึ้นมาสูงๆ แล้วปล่อยให้มาราดรดบนใบหน้า โอ้ย ชื่นใจจริงๆ น้ำเย็นมาก ต้องเอาน้ำมาบ้วนปากอย่างนี้ อังคณามีความสุขที่เจอแอ่งน้ำที่มีความกว้าง ราวกับหนึ่งศอก โดยไม่สนใจสิ่งใดๆ เธอวักน้ำขึ้นมา ล้างหน้าบ้วนปาก โดยตั้งใจว่าจะต้องเอาขันมาตักอาบให้สะใจ คุณอังครับ ทำอะไร อาชันนั่นเองโผล่ออกมาจากราวป่า อังคณาสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนของอรัญธรรม เธอจึงส่งยิ้มหวานๆไปให้ กำลังเพลินกับการอาบน้ำค่ะ เย็นชื่นใจมาก ผมก็เหนียวตัวเหมือนกัน ขอลูบหน้าหน่อย ฮะ ชื่นใจมาก เอ๊ะ คุณอัง นี่มันไข่อะไรครับ แช่อยู่ใต้น้ำน่ะ ชายหนุ่มอุทานด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นไข่ของสัตว์บางอย่าง จมอยู่ก้นอ่างน้ำ อังคณาชะโงกหน้าลงไปดู แต่แล้วเธอหวีดร้องออกมาสุดเสียง เมื่อเห็นงูตัวหนึ่งกำลังเลื้อยเข้ามาหาอย่างประสงค์ร้าย คุณอาชัน งู งูค่ะ ฮะ งู ทำยังไงดี ตัวใหญ่สิด้วยสิ ผู้ใหญ่ครับ ช่วยด้วย งู งู ชายหนุ่มส่งเสียงเท่านั้น ก็เกิดอาการช็อก เมื่องูสีดำตัวใหญ่ ชูหัวขึ้นมา มันแผ่แม่เบี้ยจนน่ากลัว ผู้ใหญ่บุญเลิศกับพรานทอง ต่างพากัน ตกใจไปตามๆกัน อยู่เฉยๆนะครับ อย่าขยับตัว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผม พรานทอง เอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นๆ พร้อมกับย่องเข้าไปทางด้านหลังของเจ้างูตัวนั้น เขาโยนหินก้อนหนึ่งเข้าใส่ เพื่อหลอกล่องูร้ายให้หันมาสนใจ ซึ่งก็เป็นตามที่ต้องการ งูร้ายหันมามองก้อนหิน แล้วส่งเสียงขู่ดังฟ่อๆ จังหวะนั้นเอง ผู้ใหญ่บุญเลิศที่กำลังส่องปืนรออยู่ ได้เหนี่ยวไกลปืนทันที งูร้ายสะดุ้ง พอๆกับสิ้นเสียงปืน มันนอนบิดตัวแล้วส่ายไปมาบนพื้น เลือดสีแดงทะลักออกมา ครู่เดียวก็สิ้นฤทธิ์แล้วนอนสงบนิ่ง อังคณากระโจนเข้าไปกอดพ่อด้วยเนื้อตัวสั่นเทา พ่อ พ่อ งูจ้ะ พ่อรู้ไม่เป็นอะไรหรอกนะ อย่ากลัว มันทำอะไรอังไม่ได้แล้ว พ่อ ในอ่างนั้น อังเห็นไข่ ไข่งูหรือเปล่าจ๊ะ หญิงสาวถามบิดาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ทั้งที่รู้ความจริงอยู่แล้วว่า ไข่ที่วางเรียงกันอยู่ในแอ่งน้ำนั้น มันคือไข่งู ใช่ลูก คงเป็นไข่ของงูตัวนั้นนั่นแหละ ฮะ ขยะแขยงที่สุด อย่าเพิ่งมาแขยงตอนนี้เลยครับ ผู้ใหญ่ รีบพาลูกขึ้นไปอยู่บนห้างก่อนเถอะ ผมว่าอีกไม่นานหรอก งูตัวผู้มันจะต้องออกมาแก้แค้นแน่ ที่เราฆ่าเมียมันตาย งูพวกนี้มันอาฆาตแรงมากนะครับ พานทองเข้ามาบอกผู้ใหญ่บุญเลิศให้พาลูกสาวหนีไปโดยเร็ว แต่ไม่ทันเสียแล้ว เมื่องูตัวหนึ่งทิ้งตัวลงมาจากกิ่งไม้ โดยมันเอาหางเกี่ยวตวัดลัดกิ่งไม้เอาไว้ ส่วนหัวของมันกวัดแกว่งไปมาเฉียดใบหน้าผู้ใหญ่บุญเลิศไปเพียงแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเท่านั้น พ่อ งู งูมันจะฉกพ่อแล้วนะ หญิงสาวหวีดเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่เห็นเจ้าอสรพิษร้ายทำท่าจะพุ่งเข้าใส่บิดา โชคดีที่ไม่ถูก ผู้ใหญ่บุญเลิศตกใจ จนแข้งขาอ่อน แล้วล้มก้นกระแทกพื้นที่เปียกแฉะไปด้วยน้ำฝน ส่วนปืนที่อยู่ในมือก็หลุดร่วงออกไป ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในจังหวะนั้นเอง งูร้ายไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดไป มันคลายหางออกจากกิ่งไม้ แล้วทะยานเข้าใส่ ปากของมันอ้ากว้าง จนเห็นเขี้ยวยาวจนน่ากลัว เป้าหมายของมันก็คือ หัวของผู้ใหญ่บุญเลิศนั่นเอง ผู้ใหญ่ระวังมันจะฉกหัวนะ พานทองร้องเตือน แต่เวลานั้นผู้ใหญ่บุญเลิศเกิดอาการช็อกไปชั่วคราว เขาไม่อาจขยับตัวได้ นอกจากรอรับความตายจากเจ้าสัตว์เดรัจฉานตัวนี้ ทันใดนั้นเสียงปืนระเบิดขึ้น พร้อมกับส่วนหัวของงูก็แตกกระจาย และเลือดสาดกระเซ็นใส่เนื้อตัวผู้ใหญ่บุญเลิศ เขาหลับตาลงทันที ตายสิเถอะไอ้งูบ้า อังคณานั่นเองเป็นผู้ปลิดชีวิตงูร้าย เธอเองก็ไม่รู้ว่ายิงปืนได้อย่างไร ทั้งที่ไม่เคยจับมาก่อน แล้วก็ยิงได้อย่างแม่นยำ ทุกคนต่างพากันวิ่งกรูเข้ามาดู แล้ววิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา อังคณาไม่สนใจ ใครจะว่าอย่างไร เวลานี้เธอแค้น เจ้างูดำมาก เธอจับหางของมัน เดินผ่านหน้าผู้คน แล้วโยนลงไปในกองไฟทันที อังก้าจังเลยค่ะลุงอรุณ ทิพรดากล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหวาดหวาด ใครบ้างล่ะจะไม่กลัวงูที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ผมจะเอาตัวเมียแล้วไข่ของมันเผาไฟไปด้วย ฌาปนกิจไปพร้อมกันทีเดียวเลย พานบุญกล่าวจบได้โยนซากงูตัวเมีย แล้วไข่ทั้งหมดลงไปในกองไฟเช่นกัน ครู่เดียวเสียงไข่ระเบิดขึ้น อังคณาผ่อนลมหายใจออกมาก่อนจะเดินไปดึงมือผู้ใหญ่บุญเลิศให้ลุกขึ้นมายืนเคียงข้างกัน เธอรู้ว่าบัดนี้บิดากลัวเสียจนทำอะไรไม่ถูก เราไม่รู้เลยว่า รอบๆตัวจะมีงูอีกมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเจ้าสัตว์ป่าตัวอื่นๆ อีกเราก็ไม่ควรไว้ใจอะไรทั้งนั้น สุชาติทำเสียงสั่นเมื่อเอ่ยถึงความน่ากลัวของสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว บัดนี้ความมืดได้เข้ามาครอบคลุมไปทั่วทุกอนูพื้นที่ วัดที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เขารับรู้แต่ว่าป่าแห่งนี้มีแต่ความน่ากลัว แต่เขาจะแสดงอะไรออกมาไม่ได้เด็ดขาด อาจจะทำให้ลูกหาบไม่กล้าเดินทางไปด้วย คงไม่มีอะไรหรอกนะเรากินข้าวกันดีกว่านะ จะได้แยกย้ายกันนอน พี่วัดครับ แต่ลูกหาบของเราไปรวมกลุ่มกันตรงโน้น ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไร ท่าทางเครียดมากเลยนะครับ อาชันแทรกขึ้นด้วยสายตาหวาดหวั่น สิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือ กลัวลูกหาบจะหนีไป แล้วใครจะเป็นผู้แบกสัมภาระเหล่านี้ อีกทั้งการจัดเตรียมอาหารและช่วยในการจัดหาสถานที่สำหรับนอน พวกเขาคงกลัวต่อเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมจะไปพูดกับพวกเขาเอง ถ้าเราอยู่อย่างสงบไม่ออกเพ่นพ่าน นอกพื้นที่ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ ช่วยหน่อยเถอะผู้ใหญ่ ผมแทบจะหมดเรี่ยวแรงแล้ว พานทองครับ ฝนตกหนักขนาดนี้ จะรู้หรือว่าอารันนั้นผ่านไปทางไหน เราก็คงต้องเดากันแล้วครับ ถ้าเขามีบุญรอให้เราไปช่วยเหลือ ก็คงได้พบกัน คืนนี้ผมจะทำพิธีเปิดป่าจากเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วช่วยกันดลบันดาลให้เราไปถูกทางครับ เมื่อพานทองให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ อรุณได้แต่ยิ้มแล้วก็ขอบคุณ บัดนี้ทุกคนรู้แล้วว่าของขวัญชิ้นใหญ่และราคาแพง ก็สู้น้ำใจไม่ได้แม้แต่น้อย คืนนั้นทุกคนพากันขึ้นไปนอนบนคบไม้ พรานทองเริ่มทำพิธีอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง เสียงสวดคาถาสูงๆต่ำๆดังขึ้น อากาศที่สงบดีกลับเปลี่ยนไปในทางตรงกันข้าม ลมพัดขึ้นมาอย่างรุนแรง เทียนที่จุดเอาไว้ก็เกือบดับ ทิพรดารู้สึกกลัวจนแทบระงับอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ แต่ก็บอกกับตัวเองว่าอย่าหวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเด็ดขาด บัดนี้เธอเชื่อแล้วว่าภูตผีเทวดาหรือเวทมนต์ดำมีจริง ครู่หนึ่งลมอันบ้าคลั่งได้สงบลง พรานทองล้มตัวลงนอน โดยมีลูกหาบนั่งเฝ้ายามอยู่สองคน ยามกะแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์สงบดี แต่แล้วก็เกิดเรื่องระทึกขวัญขึ้นมาอีก จู่ๆหมาป่าเกือบสิบตัว ได้พากันมายืนเรียงรายอยู่รอบต้นไม้ แล้วโก่งคอหอนด้วยเสียงโหยหวน ปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมา เสียงหมาหอนสร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มลูกหาบ รู้แล้วว่าจะต้องมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ต่างพากันสวดมนต์ แล้วเอาของขลังออกมากุมไว้ในมือ ช่วยด้วย อย่าให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลยนะ เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยลูกด้วยเถิดนะ ลูกหาบคนหนึ่ง เก็บความกลัวเอาไว้ไม่อยู่ เขาโพล่งออกมาดังๆ ทุกคนเกิดอาการหวาดกลัวจนแทบไม่อาจนั่งอยู่บนห้างได้ เฮ้ย อย่าลงไปข้างล่างเด็ดขาด มันอันตราย พานทองบอกทุกคน ซึ่งบัดนี้กลัวมาก โดยเฉพาะอังคณา เธอร้องกรีดกรีดตลอดเวลา เพราะคิดว่าเป็นวิญญาณงูที่เธอสังหารไปเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา พ่อ งูมันจะอาฆาตและฆ่าเราไหม ไม่เอาหน้าอัง อย่าร้อง อยู่นิ่งๆ เห็นไหม หมาป่าทั้งนั้น เดี๋ยวมันทำร้ายเรานะ อังไม่กลัวหมาหรอกจ้ะ อังกลัวงูมากกว่า พ่อไม่ได้ยินหรือไง เสียงงูมันขู่เต็มไปหมดแล้ว พานทอง ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันไม่ไหวแล้วนะ อังคณากรีดเสียงร้อง แข่งกับเสียงงูและเสียงหมาป่า บรรยากาศเวลานี้ น่ากลัวเสียจน คนจิตแข็ง ยังต้องไหวหวั่น ทิพรดาเช่นกัน รู้ว่าไม่อาจอยู่นิ่งได้ เสียงน่ากลัวเหล่านี้ มันเร้าอารมณ์ให้เธอประหวั่นพรั่นพรึง ตามไปด้วยเช่นกัน หญิงสาวนั่งสมาธิทันที อย่ากลัวค่ะ เราพยายามที่จะรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อย่าตกเป็นทาสแห่งความกลัวเด็ดขาด สิ้นเสียงหญิงสาว ทุกคนต่างมองเป็นตาเดียวกัน และนั่งสมาธิเหมือนกันทุกคน นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เสียงเขย่าขวัญเมื่อครู่ ก็ได้จางหายไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น รวมทั้งหมาป่าฝูงนั้น ก็ไม่รู้ว่ามันอันตรธานหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คืนนั้นไม่มีใครนอนหลับ ต่างพากันนั่งมองหน้ากันไปมา เมื่อลำแสงแรกของดวงอาทิตย์สาดส่องลงมา ลูกหาบทั้งหมดก็พากันลงมาข้างล่าง แล้วจัดเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ กลิ่นข้าวเหนียวนึ่งกับเนื้อย่าง เตะจมูกทุกคนจึงไม่อาจทนนิ่งอยู่ได้ ข้าวคนละปั้นและเนื้อคนละชิ้นกลายเป็นอาหารรสโอชะที่ทุกคนต่างจัดการให้หมดในเวลาอันรวดเร็ว หลังจากอิ่มแล้ว อาชันมองหาลูกหาบ แต่ไม่เจอแม้เงา แรกทีเดียวเขาคิดว่าอาจจะชวนกันไปจัดการกับธุระส่วนตัว ทว่าร่องรอยเท้าจากการกดน้ำหนักลงไปบนดินอันอ่อนนุ่ม เขารับรู้ว่าคนพวกนี้ต่างรีบร้อนจากไป เมื่อเดินตามรอยเท้าออกมาเรื่อยๆ เขาถึงกับยกหลังมือขึ้นปาดเหงื่อ จึงรีบกลับมาหาทุกคนด้วยสีหน้าตกใจ มีอะไรหรืออาชัน อรุณเห็นเพื่อนของบุตรชายมีท่าทางลนรนเขารับรู้ว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น พ่อครับ ลูกหาบเขาพากันหนีไปหมดแล้วครับ ฮะ อะไรนะ พวกลูกหาบหนีไปแล้ว จริงหรือคุณอรัญ ผู้ใหญ่บุญเลิศ อุทานออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เมื่ออาชันยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ชายวัยกลางคนถึงกับถอนใจ นึกสงสารอรุณไม่น้อย ท่าทางย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิม เพราะรู้ว่าลูกหาบไม่อยู่ ความลำบากจะต้องเกิดขึ้นมากกว่าเดิม เราจะทำยังไงดีล่ะ อรุณท้อแท้ เสียจนแทบหมดแรง ทิพรดาเข้าไปประคองร่างที่หลังงอคุ้มเอาไว้ ก่อนที่จะพามานั่งลงบนขอนไม้ พวกเราก็คงต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง เอาของไปแค่พอหยิบฉวยได้ เจ้าพวกนี้แสบจริงๆ มิน่าล่ะ เมื่อวานผมเห็นพวกมันซุบซิบอะไรกัน คงวางแผนหนีนั่นแหละ พ่ออย่าโทษพวกนั้นเลย เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ใครก็กลัวทั้งนั้นแหละ อังก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ก็บอกกับตัวเองว่าเราจะต้องสู้ ผู้ใหญ่บุญเลิศมองหน้าบุตรสาวอย่างทึ่งๆ เขาแทบไม่เชื่อเลยว่านี่คืออังคณา ผู้หญิงที่ไม่เคยเข้าใจความคิดของผู้อื่น เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมนิสัยแย่ๆ จึงกลับแปรเปลี่ยนไปในทางตรงกันข้าม แต่มันก็ไม่น่าทิ้งกันไปอย่างนี้น่าจะบอกให้พวกเรารู้ตัวก่อน พ่อก็พูดไป ถ้าเขาบอกเราจะให้ไปหรือจ๊ะ พวกมันคงกลัวกันจนแทบตาย ไม่รู้ว่าวิ่งกลับไปถูกหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าหลงทางล่ะ แต่เขาก็เป็นคนในหมู่บ้านไม่ใช่หรือคะ อย่างน้อยคงพอจำทางได้บ้างหรอกค่ะ ทิพรดาไม่ถือโทษ หรือว่าโกรธเคืองต่อลูกหาบขี้ขลาดแต่อย่างใด เพราะรู้ว่าเมื่อเกิดความกลัวก็ไม่มีใครมายับยั้งเอาไว้ได้ แม้แต่เธอก็ตาม เมื่อคืนที่ผ่านมา หากว่าไม่นั่งสมาธิ ป่านนี้สติคงแตกซ่านต่อบรรยากาศชวนสยองขวัญ งั้นเราก็ช่วยกันเก็บข้าวของไปเถอะ เอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น พรานทองไม่ยอมให้เวลาผ่านไป ตรงมายังกองสัมภาระ จับแยกสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่เอาไปไม่มาก โดยแบ่งให้แก่ทุกคนช่วยกันขนไป จากนั้นก็เร่งเดินทางไปข้างหน้า ตามที่ความรู้สึกบอกว่าอารันธรรมน่าจะผ่านไปทางนั้น เมื่อออกเดินทางไปได้ไม่นาน ทุกคนสะดุ้ง ประสาททุกส่วนตื่นตัว เตรียมพร้อมเมื่อได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังสวบสาบ แล้วก็ใกล้เข้ามา ลูกปืนจ้องไปยังต้นเสียง ซึ่งเป็นจุดเดียวกัน โอ้ย น้าผู้ใหญ่อย่ายิงผม ผมไอ้เจิด แล้วนี่ไอ้หยอง ไอ้อ้วนจ้า เมื่อเห็นผู้คนที่เดินฝ่าป่าเข้ามาปรากฏตัวเท่านั้น พร้อมกับเสียงสั่นด้วยความกลัว ปืนห้ากระบอกได้เล็งศูนย์มาที่พวกบรรเจิดเป็นจุดเดียวกัน ผู้ใหญ่บุญเลิศกับทุกคนลดปืนลงโดยเร็ว ไอ้เจิด เอ็งมาทำไมในป่าวะ นะผู้ใหญ่ ผมได้ข่าวว่าพากันออกมาตามหาคุณอรัญ ผมก็อยากมาช่วยบ้างสิครับ นี่เห็นไหม ผมแต่งชุดเต็มยศเลยนะ บรรเจิดโชว์ชุดใส่สำหรับเดินป่าให้ดู ก่อนจะหันไปยักคิ้วใส่อังคณา ซึ่งก็ได้รับค้อนวงงามๆให้ทันทีเช่นกัน ตามหาคุณอรัญทำไมวะ ไม่เห็นว่าจะเกี่ยวอะไรกับเองเลยนี่วะ ผู้ใหญ่บุญเลิศถามด้วยความแปลกใจ